สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเช้าๆพี่น้องพบพ่อกับซองน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องถ้าแม่นะมาแต่
สบายดีพี่น้องน้องก็มาแต่พังลำ
ม่วน
ม่วน ลูกทั้งเฮือนไปลูกก็บ่ได้สิออกไปจอบลูกเดี๋ยวนี้
อ้าวแม่แม่ใหญ่ไปเฝ้าแต่ไปม่วน
ไม่ใช่ผันมาแต่ไปม่วนแล้วบ่จักเนาะบ่จักว่าเราเป็นอะไร
ลูกพะลูกก็บ่ขึ้น
ลูกเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นว่า ลูกไปบ่ได้เดี๋ยวสิออกไปจอบลูก
ป้านุ้ยนั่น
ตาพร้อมอยู่กำ
ป้านุ้ยเขามานำพี่น้องเอ้ย
สบายดีกันค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ป้านุ้ยเขามานำว่าลุง
ปานุก็มาน้ำแม่
ลุงนุ้ยลูกบ่ได้ว่าซั่นห่วยเป็นอิหยัง
ลูกบ่ได้แต่เมื่อคืนเหรออืมแต่ตีหนึ่งตีสองพอได้ทำ
ปาดเถอะ เราโทรเขามานำเจ้านะ
ได้ อือเอ้ยโอ้ยว่าบ่ห้องบ่คำจะออกไปเบิ่งก่อนวะ
โอ้
ก็เลยออกไปเบิ่งก่อนจอดแจ้งแล้วยังบ่ตีงว่าซะเอ้าวะ
ยังลุกบ่ได้อยู่
เออยังลุกบ่ได้เดี๋ยวก็เอ้ยอัน ไปขอยาเคี้ยวทำไมหมูมาทาทาแต่ก็
เรามึนบ่
เราวิ่งบอกว่าได้ไหน
ที่กินได้นะฮะ
มึนบ่กระโตแล้วนะ
บ่ได้ที่
เจนี่เอาข้าวสารว่านให้ไก่ให้แม่หน่อยเด้อ
แบบว่า เราอันนั้นนะทำเราปวดอยู่แต่เก่าแต่เก่าแต่กี้ก็เคยเป็นเทื่อนึงแล้วตั้งแต่เอื้อยถือพาพุ่นเราก็สิมา
แต่มันบ่อยู่ได้โหหน้าโหหลัง
เออ
เป็นอีกนี่
เออ
เป็นร้อยแบบร้อยบ่เดียวนี่
ร้อยโลดแบบร้อยเออ
ลอย
เฮ็ดอะไรถ้าแต่เก่านะจังเศร้า
เออ
ก็เฮาซื้อยามานวดเอา
เออ
ก็เซา
ป้านุ้ยน่ะออกตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองพู้นพี่น้องเอ้ย
แล้วมีบ่ยานวดนะ
บ่มีให้มาค้ำไปซื้ออยู่เลยให้มาค้ำเพิ่นไปซื้อ
ลุงนุ้ยโทร โทรเข้ามาอั่น
ไปแล้ว
จักคนไปจังเฮา
ของแม่ก็ยังอยู่ทางบ่หลาย
อืม
สิพอได้นวดอยู่
เข้าไปเอาแม่ลุงนุ้ยโทรเข้ามานำเอาป้านุ้ยตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองพู้นป้านุ้ยก็ออกไปเราบ่ได้ปลุกน้อง จนแจ้งเราก็เข้ามาแล้วก็มาบอกว่ายังลุกบ่ได้ว่าซั่นอ้าว งานเข้าแล้วพี่น้องคะแนนนี่
อืมเซา
เราเคยเป็นอยู่แม่นบ่แต่แต่น้องไข่นุ้ยแต่เจ้ายังถือพาน้องไข่นุ้ย
เราเคยเป็นอยู่ค่ะ บ่ทันเกิดอือแต่อันอือแต่อันเคยถือพาเพิ่นเป็นแนวนี้นะได้นวดเอาจังได้เซาคันไปซักยาก็
เป็นแนวนี้นะ แฮ่งซ้ำ
ซ้ำแบบว่าอันเราอ้วนนั่นนะก็ว่าซักยาก็แขนแพ้อิหยังอันนี้ค่ะมันเป็นหลายโรคเนาะ
อืม อืม
โรคเบาบอกเบาหวานอิหยังก็เป็นนั่นนี่แหละซักยาผัดเราผัดแพ้เรานะ
อืมชักยาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดมีแต่นวดเอากันเท่านั้นแหล้ว
อย่ามานวดแม่แต่เดือดตัวนี้เล่น
ไปๆๆ
อืมเออเด้ยังไรอยู่แม่
เอาเอา
เออนี่ยานวด
ในกับหันกันยังพอปติดเลยในนวดอันนี้
เออ เออ
มันสิเบิดแล้ว
ไป
ไปขี่ซาเล้งออกพี่น้อง ไปๆไปนุ่ยครับซาเล้งพี่น้องเอ้ยไปเอ้ย
เอาขึ้นมา
ไปๆๆๆๆไป เฒ่าแม่ล่ะไปม่วนพังลำ
ฟังหมอลำเนาะห้องบริจาคเนาะ
ทั้งเฮือนผัด
วุ่นวาย
อ่าโซโลมน
ไปจักว่าลูกอะไปบ่ได้ ลูกเขามาก็ผัดบ่เห็นบอก
เฮาก็นอนเฉยแล้ว ตื่นมาผัดอ้าวป้าได้สู้อะไหวลุงโทรมานำแต่ตีหนึ่งพู้นว่าซั่น
อันเดียวบอกว่าไปบ่ได้แม่ก็บ่ไปแหละเดี๋ยวว่าเราลูกบ่ไปลูก
เบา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 ซ้ำสิซิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้หญ้าหลายอย่าให้งัวเขาเข้ามาเด้อเขียวเบิดเลย
อาจจะโล
ไข่นุ่ยได้ลูกแล้ว
จังหวะลุกแล้วครับ
ไปทางไหน
โอ้อีมิวลงมามิว
ลงมาแม่ลงมาลงมา
ถามพอเสียงโทรทัศน์ลงมาถาม
พอเสียงโทรทัศน์ดูลูกมาได้อันนั้น
พอเดียว
พรพรลูก
พอเสียงดูลูกคิดก็ได้
เออยังจะผิดแนวนั้นบอก
ใส่ยาเขียวเอาขึ้นแล้วแม่
ยาเมื่อวานนี่
ฉีดยา
ว่าแต่เก่าก็ไปฉีดอยู่นำไปเปิดทอง
สิสิถึกเข็มบอกมันอะไร
บ่นะฉีดมันเคยลอยแต่เก่า
มันยังพิษ มันเคยลอย
มันเคยลอยบ่พี่
เฮ็ดได้ได้จังเช้าสบาย
ยานวดเอา
มันจะนวดเอา
เบิดฤทธิ์ยาพู้นแหล้วยัง
อืม
นั่นน่ะ
เช้าอิฐนั่นเจ้าอันเมื่อยบ่เจ้าว่าไปซักยาน่ะ
เออ มันปวดอันปวดในขานี่เด้
เบิ่งเบิ่งมิวอย่าดื้อ
ปวดนะคะ
วิ่ง แล้วมันอยากวิ่งหัวแหน่
เออ แล้วเจ้าไปซักยา
ไปซักอยู่บ้านหนองบัวก็วิ่งออกมาแหละ
อืม
เออ มาแบบปวดแห้งยกขาบ่ขึ้นเลย
อืม
มาเวซักอีกเนาะบ่ทซอง
อืม
เบื้องได้มันอยากลอยน้ำเป็นเบิดนี้
เป็นมาโตนี่แหละ
อาติโต
ให้เอาโทรศัพท์มาให้โทรศัพท์อยู่ตู้
อืม
อ้าวตีก็บ่ได้พอเขา
ใครอยู่อัน ลูกชายนอนนำให้แม่นพากันเข้าไปนอนบ้านหมดแล้วพอแรง
เป็นหัวเป็นแนว
สิแม่นพิษซักยาหั้นแหล้ว
จักยา
พิษชักยา
เราเคย
ห้องนี้ว่าบ่เคย
ปีนะ
เคยเคย
ซักว่าแต่ซัก
ก็ว่าพิษจักยา
เป็น
ว่าสิเซาอื้ออื้ออื้อ
แต่เก่าน่ะนวดแล้วมันเบิดฤทธิ์ยาแล้วมันก็อัน
เซา
เซาเออบัดนี้ต้องได้ฟังเบิ่ง
บ่ไปหาหมอบ่
ว่าบ่อยากไปเอาเวียมันตื่มนะแต่เก่าก็บ่ได้ไปนะ
เออ
เออ
ถ้ายาถ้ายังนวดยาได้เช้าบ่
นวดเออบัดมันแล้วนวดก็เซา
อยากกันยังเหลือน้อยหนึ่ง
ยกบ่บ่ได้ขึ้นไปอะยกบ่ขึ้น
ยกแขนยกขาบ่ขึ้นเลย
อะแม่บักหำมานวดให้เด้อนี่จังว่าอันติ่งได้ซำนี้ตะกี้ติ่งบ่ได้ได้เลย
อืม
อยาก อย่าทำแต่นวดลูกมานวดเดี๋ยวไม่ลูกล่ะ
นวดมาหามก็ได้
นวดไม่ลูกเอ้ย
นวดให้ป้าไว้
ช่วยลูกว่าลูกเอ้ย
ไว้คนเก่งไว้สบายดีปะลุงแล้วนี่นะ
ไว้ไว้ลูกไว้ยังอยู่โอ้ยยังบ่สบายดีปะลุงอยู่ลูก
ลูกมาสบายดีปะลุงมาไว้
อะสบายดีด้วยลูกสบายดีปะลุงก่อน
สบาย
สวัสดีป้าลุง
มามานวดให้พ่อไว้
มานวดลูกมานวดไว้ไว้พอครับผู้นวดแล้วมีแห้ง
พี่ๆมาขังมาขังไว้ไว้ไว้
ประตูว่ามีแห้งบ่ครับนวดให้นะไว้ลูกไว้
โอ้ยเราเก่งคือหยังนี่
ไว้ลูกเล่นเนี่ยยานี่ไว้ลูกไว้มาใส่ให้แล้วลอยแน่
ดีนะ
บางคำผู้นวดแล้วมีแห้งนะ
อืม
ลูกก็เจ็บ
เจ็บหยังลูกเอ้ย
โอ้ยเจ็บจังตอนเช้า
โอ้
กินเสียงมันยืดออกเลย
เขา ปวดบ่แห้ง
แบบว่าเคยเป็นบ่พี่
เจ้าน้ำมัน
บ่รู้ว่า
ฮะ
เคยเป็นบ่
เป็นแต่หลายปีแล้วแต่แต่บักหำมัน
จะทำยังไง
มามานบักหำบ่
ถือผ้า
เอ
ถือว่าถือว่า
ผ้า
อ
งาม
หา
แล้วไปฉีดยาบ่แต่แต่ละโตมาแล้วลอย
เออ
ติงก็บ่ได้หัวแล้วอะ
สามสามคนสี่คนยกจึงได้ขึ้นไปห้องน้ำ
หามมาแต่ห้องน้ำ
จะไปห้องน้ำอืม
อันเจ้าลอยนะ
แล้วไป
เว้าได้ซื่อๆเด้พี่น้องลุงนุ้ยนะแต่ว่าติงบ่ได้ได้เด้ติงขาติงแข้งนะ
เอานะเอาได้
คันไปหาหมอนี่แฮ่งสิตืมเขาเจ้าสิซักยาให้
อืม
นวดลูกนวดใส่ยาก็
ต้องแต่เก่าน่ะก็นวดเอาบ่พี่
จะเก่ากับจังสี่แล้วหามนวดเอา
นวดนวดแล้วมัน บัดเฮิงไปแล้วมันอะ
แล้วเราบ่เจ็บบ่ใช่บ่นวดบ่นี้
บ่
งานแบบ
มันน่ะมันก็ยาน
สร้างใส่ยาแบบงาน
แม่น้องมินมานำหลัง
ยาที่เราซักน่ะมันก็เบิดฤทธิ์ไปหั้นเด้
สร้างแล้ว
อืม
ลุกได้ไปเฮิงก็
หมดฤทธิ์ยาซักพู้นแหล้วเนาะจักสิ
อือ
ลุกได้
เออ
เออ
ของแนวนอนเนี่ย
อันนั้นเด้จ้ะเอาเอาแล้วพลิกพิงเลยนวดทางหลังเรานำ
บ่พลิกเลย
เดี๋ยวๆๆให้แม่ร้อยมาก่อนเราสิพลิกช่วย
เป็นไรลุงปวดกระโตบ่
ลอยเป็น
ลอย
ลอยเลยลูก
รอย
เรา
ตีงบ่ได้
อีกไปทุกคนวะเดี๋ยวพี่เนาะไปทุกคนวะพี่ว่าจะไม่
ก็ตื่นมาเฮ็ดอัน
พลิกมาทางนี้แล้วมันจะเหลื่อม
แม่
ประโยชน์
ตาพลิกไปผมเหลื่อมตา
หมอนน่ะมันหลาย
ถอยตรงนั้นเนาะไปนี่
มาหลังเพิ่นพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
พลิกมาพี่
เพิ่น
แนวแขนแล้วนะสวดแขนคนหนึ่งก็สวดปีงขา
ติงได้อยู่เดี๋ยวนี้แต่กี้มันเกินนี่ติงบ่ได้เลย
อืม
ก็ค่อยย่างไป
คอยหน่อยสิคอยย้อนสิ
อืมอืมให้พอแล้วสับนึง
เอาหมอนรัดได้ได้ไหม
เอาหมอนให้แล้วนูนทางหลังทางขานะ
กินแตะกี้แห้งเอาสุกแล้วก็มาใส่เอิกนะเนี่ยจะเป็นเดียวมันหลายอันพุ่นเลย
ใช้ยานะ
พี่พี่
มามา
ต้องใช้ไปทั่วที่ใช้ตามเส้นนี่ตามเส้นแล้วนี่ลงมานี่
เป็นได้เดี๋ยวนี้นะ โอ้
ต้องเข่งนะเส้น
จะเป็นสะอาดเด้เนาะ
จะเป็นทราบจังวะ
สักยาเมื่อวานให้ตื่นจ้ะ
อยากให้เช้าให้ตื่มช้ำ
ใช้อย่านวดนะ
เอ๊ะน้ำมันครับ
อยากให้เช้าให้ตื่มช้ำเนาะ
เออเมื่อคืนเนี่ยโอ้ย
ปลุกลูกชายว่าโทรศัพท์นะครับ
ต้องไปแจ้งคนนะ ต้องไปแจ้งจะไปหา
อย่า
ในหมอเลยว่ะ
หามกับปลุกเธอได้เทื่อจังได้อันผู้เมื่อแล้วก็เช้าโทรศัพท์มาให้พ่อ
อืม
บริมือตา
กดโทรศัพท์ก็อยากได้
ใครแต่ว่าลูกชายนอนนำถ้าลูกชายเขานอนบ้านแล้วพอแห้ง
อืม
นอนวิทย์บัดน้อยบัดน้อยผู้เดียว
มันสิได้เหี่ยวใส่บ่อนหมดแล้ว
เตรียมหมูสิมาช่วยเลย
มันไปบ่ได้เนาะ
เออ
เจ้าผัดเหี่ยวได้บาดนี้เบิ่ง
อืม
บ่แม่นคนแล้วนะ
ตีบ่ได้เลยว่าเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ยกขาบ่ได้
ตะกี้ยกขาก็บ่ได้
อันติงได้
ตีง
ตีได้
บัด
ได้อยู่
แต่มือนี่บ่
เออเอื้อยเอื้อยนวดให้
เขาเอาอันนะ
ยังตีนยังตีง
มันได้อยู่
เขาอันไปเอายาน้ำเจ้าน่ะมานวดให้แทนจังตีได้เนี่ย
ได้อยู่แต่ว่า
ตะกี้น่ะติงบ่ได้
ตะกี้ตีนก็บ่ได้
เมื่อคืนนี่นอนนิ่งเนี่ย
เหยียดกี่เดอยู่
เออ โอ้ยวะ
แล้วเพิ่นว่าสิเข้าอยู่บ่เพิ่นว่าเข้าบ้านโอ้ย
พวกคนอ้วนพี่น้องเอ้ย
ยัน
เป็นหลายโลก
ว่าเข้าตัวว่าดอกช่องร้านเพิ่นน่ะข้อยสิโทรหาดอก
หลายโรคทั้งหมักขลังโรคหมัก
ซักยากันลอยอยู่
อืมอืม
ขลังก็มี
เพิ่นผู้เดียวเป็นไรโรคบ่เพิ่นผู้เดียวเป็นไรโรค
ทั้งเบาหวาน อ่า
บ่ดีปัวยากเนาะปัวอันหนึงพิษอันหนึงได้
เออผู้อันหนึ่งผัดพิษอันหนึ่งอ่ะ
ผิดนะ
ปัวอันหนึงผัดพิษอันหนึงพวกนี้นะ
บางขลังผัดพิษอันนี้
อืม
ปวดหัวเนี่ยนะสองมื้อแล้วจัง
ใส่ขมับเรานะขมับนี่ก็กันเมียนตัวนี้
เออ
ดา เมียนตัวมันโกน
เออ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 
เอาต้องฮีดตัวนี้ฮีดคันว่าปวดหัวนี่
เออหัวก็ปวดป่ะพี่
อืม
ปวดหลายมื้อแล้วหัวน่ะ
ปวดเมียนตัวนี้ขมับสองขมับนี่
แต่ว่าไปซักยา
เออปวดหัวเราจะไปซักยาเหรอ
อืม
อืม
ก็ได้ไปไก่พอเถอะมาบ้านตัว
เมื่อซักอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไปหนองบัว ไปหนองบัวมาเนี่ยตกขาวบ่อยากขึ้นแล้วก็เลยมาแวะซักอีกนำปากซอง
เออโอ้ยจังว่ากลุ่มยาแล้วก็จักนัก
อ่าสามเทื่อ
เรียนแล้ว
ใส่กัน ซักบ่ทันได้พออันข้ามมือซักซักอีกเลย
เปิดดิ
กี้เราซักบ่ได้แต่ตะกี้นะซักก็ลอย
ย่านจากเช้าอัน
เออเออ
อือเราก็
แต่ว่าเราก็ซัก แล้วมันก็ซักได้ปีนี้
เราก็ซักได้ปีนี้
อ่ะ
ไปซักก็บ่ได้เป็นนะแต่เก่าก็มันก็ม่วนเลย
ปรับมันขึ้นเนาะ
อืม
แล้วว่าปลุกลูกชายก็เพื่อสิฮู้เมื่อเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเด็กเนาะ
เออ
หอมหอมก็
ทำทำกับเป็นชั่วโมงเหรอวะมันเชยอยู่มันเช้าโทรศัพท์แต่แต่
แต่พอบักน้ำหน่อยนะมันหิว นะ
มันทำมัน
ซ้ำบาอัน
ยู่ไปมันยังบ่อัน
บ่ตี
บ่ตีอีกนะ อันว่าอัน
อันดึงแขนเออดึงโปรตีนนี่สองเทื่อกันยังบ่ฮู้ว่าซ้ำที่ซับทกบักเบิ่งแห้งๆของเมียมันก็ลุกบ่ได้เด้เมียมันก็นอนอยู่บนเนาะ
น้องไอจีวะ
เออ ว่าเพิ่นเนาะผัวเอ็นจี้น่ะ
อืมหิวนอน
มันหิวนอนอ่ะนะหิวนอนลูกไห้นะ
นวดลูกนวดนวดให้พ่อนะท่านอยากให้เราเช้านะ
นวดน้ำแค้นให้ลูกเหงาแค้นเหงานะ
จะงานไว้หลายคนนวด
นวดแล้วเพิ่นสิบ่เจ็บบ่นี่
คือว่างานเลยได้ไหม
บ่
ย่านเลยบ่
เออแต่เก้าวะแต่เก้าแบบว่าเฮาใส่ยาเนาะใส่ยาได้นวดนวดให้เราเราสิงานเลยจังเราบอกถามเพิ่นเอาไป
เออ
ม่านบักไทนุ่ยฮ้วย
หาหมอ
อืม
เขาหาม
เขาห้ามออกจากห้องน้ำ
หามออกแต่ห้องน้ำ
ห้ามพี่อีกบ่
สามสี่คนบ่ได้แก่มา
อืม
เดี๋ยวเช้า
อยู่นาเด้
มันบ่ได้
อืม
ใครจะซื้อโทรศัพท์เขาห้องน้ำก็
อืมในป้า
อืม
โทรหาเขาอยู่บ้านฮ้วย
นี่แท้ โทรศัพท์นี่ในป้าแท้ๆตัวนั้นเราสิพาห้องหมู่มาช่วย
เออ
อาบน้ำแล้วก็ออกมาบ่ได้บาดนี้แล้วโย่บ่ได้ โย่ให้กันนักเข้านักเข้าแล้วว่ะ
อืม
ใช้โทรศัพท์โทรเข้าบ้านฮ้วยออกมาสามคนยังย่อบ่ไปอยู่
อืม
โอ้ยอันสามคนน่ะบ่ได้ทอดเจ้าผู้เดียวแล้วเฮ้ยเนาะ
เขาเรียกว่าอันครึ่งโต
น้ำหนักร้อยปลาย
เออ
น้องไว้
โล
อัน
แก่
บ่ร้อยเท่าไหร่ก็ย่าเราบ่เราบ่ได้ครึ่งโตเราเลยได้มีแต่เฮาได้ก็เฮาสิเอาเราบ่แพ้นะ
ครึ่งบ่ได้แต่ก็ครึ่งบ่ได้เนาะ
แม่นแหละ
คันเราครึ่งน้ำหนาแพ้
เออ
อันนี้เราบ่ได้ครึ่งได้มีแต่เฮา
ซึ่งบ่ได้เด้เฮ็ดแตะลั่ว
แม่น
เออ
อืม
อืมก็อันตรวอยู่แล้ว
มันก็ซ้ำกระสอบข้าวแล้วเนาะ
อ่ะ
ออกมาอีกสี่ใส่แขนข้างละสอง
อืม
แก่
นั่นแล้วบ่ห้ามก็จังว่าแม่ใหญ่ว่าให้ลดผ่อนแน่ความคิดนะ
ตะกี้ว่าสินอนอยู่นะยุงแล้วพออีปุ้มหนึ่งเข้าเพื่อแล้ว
อืม
ก็เลยโอ้ยเมื่อแต่ว่ายันมันบ่มีผู้มา
ให้ลดผ่อนแน่มันจังลดตัวเองลดแล้วเฮ็ดจังไดล่ะพ่อเนาะ
อืม
ก็แสดงขึ้นขาพ่อ
หนังเออเรื่องหั่นใด
อืม
เจ้าก็ไปบ่ยาย
มันก็มา มาพอดีนี่ไปเข้าไปนำ
อือๆ
เป็นงานมนต์ลำเรื่องบ่
หมอบมา
ไป
เพิ่นก็ไปเบิ่งหมอลำเรื่องม่วนเด้อผู้ทั้งเฮือนที่เขาครัวกันอยู่
เลย
โอ้ย
ของหมูจักเนาะ
เออบ่รู้จักแล้วมันก็สิม่วนอยู่ซั่น
อ่ะนวดลูกนวดนวดแต่พ่ออยู่
จักแต่ผู้อยู่
แหล้ว
พ่ออยู่
กำเขาว่าไปโลดไปโลดเฮาสิเบิ่ง
เออ
เฮาบ่ให้ชนเขาว่าไปโลดไม่ใช่ไปแล้วเนาะ
แต่ต่างๆนะโทรบอกโลด
ไปนำก็คิดนำแต่ผู้อยู่กลับมันแหล้วเนาะเออผู้นี้สิคิดอิหยังก็ว่าอั่นแข็งแรงอยู่เฮ้ย
ไปบ่ได้ เออคือแต่น้ำผู้นั้นแหละ ผู้นั้นก็คือแต่น้ำแต่ว่า
เอาไว้อะทายาใช่ไหมแค่แค่เนาะแค่เนาะ
ถ้าจะอีกแต่ข้างหลังมันติดพระท่าไปทั่วที่ทาบตามเส้นเรา
ลาอะไรพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสุขทุกคนที่ติดตามพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี。